สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดให้ฟังถึงพิธีกรรมการตั้งชื่อเด็กทารกในโบสถ์คริสเตียนในศาสนาคริสต์ เมื่อทารกกำเนิดได้3เดือนก็จะมีพิธีกรรมเข้าโบสถ์เพื่อให้พระคริสต์ตั้งชื่อให้ พระคริสต์จะถามมารดาและบิดาว่าทารกจะชื่อว่าอะไร เมื่อมารดาบอกชื่อแล้ว พระคริสต์ก็จะทำสัญลักษณ์ รูปไม้กางเขนทับลงไปที่ศีรษะของทารก พระคริสต์จะสวดมนต์และใช้น้ำสะอาดลูบศีรษะของเด็กทารก ขอพระเยซูคุ้มครอง ขอให้ทารกมีสติปัญญา เฉลียวฉลาด มีชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคต และขอให้พระเยซูให้ความรักกับเด็กคนนั้น ทำไมพระคริสต์ถึงต้องใช้น้ำลูบที่ศีรษะของเด็กทารก เพราะน้ำถือเป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิต เช่นต้นไม้ถ้าขาดน้ำก็ต้องเหี่ยวเฉาตายลงไป ชีวิตมนุษย์ก็คล้ายๆกับต้นไม้ค่ะ ที่ต้องการน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตเสมอ มาถึงพิธีกรรมสุดท้ายค่ะ พระคริสต์จะใช้มือแตะไปที่ศีรษะของทารก แล้วก็พูดว่า ทารกเอ๋ย เยซูได้ให้ชื่อกับเจ้าแล้ว ต่อจากนี้ไปเจ้าเป็นศิษย์ของเยซู และพระคริสต์ก็ลูบศีรษะของทารกด้วยน้ำ3ครั้งก็เป็นอันจบพิธีค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ